เมื่อพบว่าเด็กราว1 ใน 3ของโรงเรียนมาจากครอบครัวที่ขาดพ่อแม่ เด็กกลุ่มนี้มักมีพฤติกรรมก้าวร้าว ไม่มีสมาธิ ผลการเรียนตกต่ำ โรงเรียนจึงคิดทำโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ขึ้น
บางวันเนี่ยเราเดินอยู่ทำงานธรรมดานะครับก็เด็กก็จะมาขอกอด กอดครับจุดนี้เราก็เลยถ้าเด็กมีคนดูแลสักดีสักนิดเนี่ย ปัญหานี้คงจะหมดไป
หลังจากพูดคุยทำความเข้าใจกับชุมชน มีพ่อแม่ที่อาสามาเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์ของเด็กๆกว่า 30 ราย
แม่เขามาจ้างเลี้ยง แล้วก็พอได้สัก2 เดือนแม่เขาก็ทิ้งไป คือเราฟังแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าหนักเนาะ กับชีวิตเล็กๆชีวิตหนึ่ง
วันนี้แม่กุ้งซึ่งเป็นแม่อุปถัมภ์มาเยี่ยมเกตที่บ้าน เกตอยู่กับครอบครัวซึ่งเลี้ยงดูเกตมาด้วยความเมตตาทั้งๆที่ค่อนข้างลำบาก ส่วนแม่กุ้งมีครอบครัวที่มั่นคง อยากมีลูกมานานแล้ว แต่ก็ไม่มี
เวลาเขาวิ่งมากอดแล้วเขาเรียกแม่เนี่ยเราความรู้สึกมันก็ดูมันดีอ่ะมันเหมือนว่าเขาก็เติมให้เราเราก็เติมให้เขา
ดีใจค่ะ อบอุ่น แต่ก่อนผมเล่นหมดเลยเกม ขี่รถแข่งไปเที่ยวเดี๋ยวนี้ก็ เลิกแล้วครับ
หน่อง หนุ่มน้อยที่อดีตชอบซิ่ง เล่าถึงความเปลี่ยนแปลงหลังจากมีแม่อารีอาสามาดูแล
แม่อาลีให้กำลังใจครับ ให้ขยันเรียนไม่ติดเกม
ให้เขารู้ว่าเราเนี่ยรักเขาดูแลเขาจริงๆอยากให้เขาดีอะไรเงี้ย
เพราะว่าเขาห่วงใยเราครับ
เขาจะแคร์ความรู้สึกเรา
รักครับ เขาก็เหมือนแม่จริงๆของเราครับ
พี่เองก็มีความสุขอะนะมีความสุขที่ว่าได้มาเจอเด็กคนหนึ่งซึ่งพอเราพูดคุยกับเขาแสดงความรักเขาเนี่ยเขามีการตอบรับที่ดีมีความรู้สึกว่าเขาเป็นลูกชายคนหนึ่งแล้ว
เป็นเรื่องของความรัก และการให้ ในเงื่อนไขที่ลงตัว มีเด็กมากมายที่ขาด ขณะที่หลายครอบครัวมีพอพร้อมจะแบ่งปัน โครงการพ่อแม่อุปถัมภ์จึงเป็นจุดเชื่อมความดีงามจากคนสู่คน ขยายพลังความดีในตัวคนเล็กๆ ออกไปช่วยแก้ปัญหาใหญ่ ปัญหายากของสังคม
มันเป็นการเติมเต็มให้กับเด็ก ซึ่งอนาคตต่อไปเด็กคนนี้จะไปเป็นผู้ใหญ่
ถ้าเราให้เขาในส่วนที่เขาขาดแม้จะว่าจะเล็กน้อยเราก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาได้โอกาสที่ดี
เราเน้นเรื่องความรัก ความเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับความรักนี่แหละ จะดึงสิ่งต่างๆคืนมาให้สังคมเรา